สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมโลเอง วันนี้โลจะมารีวิวเนตที่มีชื่อว่า Kagoku Bloodline นะครับ ซึ่ง rarity ในการสุ่มก็มา หนึ่งทับสามร้อย นะครับ โดยเจ้าเนตรเนี้ยจะเป็นเนตรของคางูยะนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดถึงเนื้อหา skill กันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลของเจ้า skill Kagoku กันนะครับ skill แรกที่มีชื่อว่า Ash Bond Portal Barrage นะครับ ก็ใช้จักระประมาณ สองหมื่นสองพัน ส่วน cooldown ประมาณ ยี่สิบ นะครับ skill ที่สองมีชื่อว่า Universal Bond Blade นะครับ ก็ใช้จักระประมาณ สองหมื่น ส่วน cooldown ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ skill ที่สามมีชื่อว่า Portal Bond Breaker นะครับ ก็ใช้จักระประมาณ สามหมื่น ส่วน cooldown ก็ประมาณ ยี่สิบ นะครับ skill แรกก็จะเป็น skill ตัว V นะครับ skill ตัว V จะเป็นการสร้างมิติไปทั่ว แล้วก็ทำการเสกแท่งเหล็กโจมตีใส่ศัตรูนะครับ ผมจะใช้ดูนะ อ่า เมื่อศัตรูโดนแท่งเหล็กโจมตีนะครับ ก็จะทำให้เหมือนแบบเป็นเหมือนเศษกระดาษที่ระเหยไปนะ ถ้าในเรื่องผมจำไม่ผิดอ่ะ ก็จะประมาณนั้นเลย เดี๋ยวผมจะใช้ skill ตัว V อีกรอบนะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่อันนี้ยิงไม่โดนเลย <laughs> เดี๋ยวเรามาดู skill ตัว B กันเลยนะครับ skill ตัว B จะเป็น skill ล็อกนะครับ เมื่อเราล็อกโจมตีใส่ศัตรูปุ๊บอะจะเป็นการที่เราดึงศัตรูนะครับ มาหาเราแล้วก็โดนเข็มทิ่มนะครับ อันนี้ผมเรียกแบบห้วนๆเลยแล้วกัน ปึ๊บ เมื่อเขาโดนเข็มทิ่มปุ๊บอะเขาจะติดสถานะเหมือนกระดาษที่กำลังระเหยไปนะครับ ก็ตามในเรื่องแหละ ผมอธิบายไม่ถูก แล้วถ้าเราใช้ skill ตัว B ไม่โดนศัตรูนะครับ ก็จะเป็นการที่เราแบบเหมือนสร้างมิตินะครับ ผมจะใช้ดูนะ ปึ๊บ เราก็จะเป็นการสร้างมิติเหมือนโบลูโบลูมากินะ ถ้าจำไม่ผิดโบลูมากิ เราก็จะ warp ไปทางมิติที่เราสร้างนะครับ แต่เราใช้โดรนมันก็จะต่างกันไปนะครับ ก็จะเป็นการที่ดึงศัตรูมาหาเรานั่นแหละ ที่ผมใช้เมื่อกี้เลย skill สุดท้ายก็จะเป็น skill ตัว N นะครับ ซึ่ง skill ตัว N อ่ะจะเป็นการที่เรา warp เข้าไปในมิตินะครับ ซึ่งก็เป็น skill ที่คางูยะใช้นั่นแหละ พอเรา warp ไปในมิติปุ๊บ แล้วถ้าเราอ่ะชนศัตรูนะครับ ก็จะเป็นการที่เราทำ combo ด้วยนะครับ ผมจะใช้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ ก็จะเป็นการทำ combo ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วทีนี้ศัตรูเมื่อโดน combo นี้เข้าไปก็จะติดสถานะเศษกระดาษนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เจ้า skill ตัว N หนึ่งรอบนะครับ ปึ๊บ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูร่างโหมดกันเลยนะครับ โอเค ปึ๊บ โดยเจ้าร่างโหมดนะครับ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้แหละ ก็จะเป็นการสวมหน้าผ้าคลุมอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจากเนตรเป็นเนตรสีขาวนะครับ ก็จะไม่มีพวกเนตรแบบอะไรนะ เอเนตรวงแหวนที่คางูยะใช้เยอะๆเยอะมากๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการโจมตีกันนะครับ การโจมตีจะเป็นการที่เราสร้างแท่งเหมือนแท่งทรายนะครับ แล้วก็โจมตีใส่ศัตรู ซึ่ง damage ก็ไม่แน่ใจนะ ผมขอดูแป๊บ ประมาณประมาณสักหนึ่งหมื่นอ่ะ ผมตีไปสักหนึ่งหมื่น มันมันรัวมาก ในหนึ่ง combo นะครับ แล้วก็มาดูเรื่องการป้องกันนะครับ ก็จะเป็นการป้องกันเหมือนปกติทั่วไป เออ ผมลืมบอกเลยไอการโจมตีนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ไกลมากนะ จะเป็นการโจมตีแบบระยะกลางๆนะครับ ก็จะเป็นการแบบปาเจ้าแท่งเหล็กทรายไปนะครับ ระยะก็ไม่ได้ไกลมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดถึง skill นะครับ ซึ่ง skill ของโหมดเนี้ยก็จะเพิ่มมาแค่สอง skill นะครับ ก็จะไม่มี skill ตัว E นะครับ โดยเจ้า skill ตัว Q อ่ะจะเป็นการที่เราแปลงร่างเป็นกระต่ายยักษ์นะครับ ขอเรียกว่ากระต่ายสถิตร่างเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถบินได้นะ แล้วก็จะเป็นการที่เราสร้างเจ้าบอลสัตว์หางนะครับ โจมตีใส่ศัตรูนะครับ damage น่าจะประมาณสักสองหมื่นนะ ผมไม่แน่ใจ เอาจริงโหมดเนี้ยมันบินได้นั่นแหละครับ ก็ถ้าทุกคนสังเกตดีๆมันจะลอยบนพื้นนะครับนั่นแหละ มันก็จะบินได้เหมือนพวกโหมดสัตว์หางแบบอ่าหกวิถีอะไรพวกนี้นะครับ นั่นแหละ เดี๋ยวพูดถึง skill ulti กันเลยนะครับ skill ulti จะเป็นการที่เราเหมือนสร้างหมัดจักระแล้วโจมตีใส่ศัตรูรัวๆนะครับ skill เนี้ยมีข้อดีมาก ข้อดีของ skill เนี้ยคือมันจะลดทั้งค่า เอช พี จักระ mana แล้วก็ stamina นะครับ ผมจะใช้ให้ดูเลยแล้วกันปึ๊บ ทุกคนน่าจะเคยเห็นบ้างแหละ เพราะว่าไอ้ท่าเนี้ยจะเป็นท่าที่นารูโตะใช้กับคางูยะนะครับ ซึ่งนารูโตะก็แพ้ <laughs> อ่า ผมจะให้ทุกคนเห็นภาพที่ผมไปอัดมานะครับ ว่ามันลดอะไรบ้าง เอาเลยเอาเลย
เป็นไงพี่เพชร เห็นปะ
โอเค เดี๋ยวผมจะใช้เจ้า skill ulti อีกรอบนะครับ ปึ๊บ ก็เนี่ยแหละครับ ก็จะเป็นหมัดรัวๆโจมตีใส่ศัตรูนะครับ แล้วก็จะลดค่าทุกอย่างเลย โอเค ตอนนี้ผมก็รีวิวหมดแล้วนะครับ ก็จะเหลือแค่เจ้าการเปลี่ยนสภาพอากาศของคางูยะนะครับ ก็จะเป็นไฟลาวา แล้วก็ทะเลทรายนะครับ ผมจะรีวิวเจ้าลาวาก่อนเลยแล้วกัน ก่อนที่ผมจะรีวิวอ่ะ ผมขอพูดกันนะว่าการที่คุณจะใช้ skill นี้ได้อ่ะ คุณจะต้องอยู่ในพื้นที่โล่งนะครับ ถ้าคุณไม่อยู่ในพื้นที่โล่ง คุณจะไม่สามารถใช้ skill ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ ปึ๊บ C สอง มันก็จะขึ้นนะครับว่า cannot use อ่า อ่านไม่ทัน dimension อ่า cannot use dimension นะครับ มันก็จะไม่สามารถใช้ได้ในบางพื้นที่ เพราะงั้นมันจะต้องเป็นแบบพื้นที่โล่งเท่านั้นนะครับ ส่วนวิธีเอาร่างโหมดภูมิอากาศนะครับ ก็คือเราจะต้องไปตีเจ้าบอสคางูยะ ซึ่งสิ่งที่บอสจะ drop ก็จะมีอ่าลาวา น้ำแข็ง แล้วก็ทะเลทรายนะครับ ก็จะเป็นร่างโหมดทั้งสามอัน แต่สิ่งที่บอสจะ drop อีกสองอย่างก็คืออาคาถานะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้ากระต่ายสิบหาง โอเค เราจะมารีวิวเจ้า ซี สอง ก่อนนะครับ ปึ๊บ ซี สอง อ่ะจะเป็นการที่เราเปลี่ยนพื้นที่เป็นเหมือนพื้นที่ลาวานะครับ เมื่อเราโจมตีนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ลาวาเลยนะครับ จะเป็นลาวาแบบเป็นทางเลยนะ ผมไม่สามารถรีวิวได้นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจให้ทีมงานเขามาแบบมาลองให้ผมโจมตีนะครับ ผมจะอธิบายเลยแล้วกัน เมื่อศัตรูโดนลาวานะครับ ก็จะติดสถานะลุกไหม้นะครับ ก็จะเพิ่ม damage ด้วยนั่นแหละ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ซี สอง เราไปดู ซี สาม กันเลยนะครับ ปึ๊บ ซี สาม จะเป็นการที่เราเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นน้ำแข็งนะครับ ก็พื้นที่ทั้งหมดที่อยู่ในบริเวณของเราอะ ในอาณานิคมของเราเลยแล้วกัน ก็จะโดนแบบแช่แข็งไปเลยนะครับ และเมื่อเราโจมตีอะก็จะเป็นการที่เราสร้างแท่งน้ำแข็งนะครับ โจมตีใส่ศัตรูด้วยนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ซี สาม และ ซี สี่ นะครับ ปึ๊บ เฮ้ย ไม่ใช่ ผมกดผิดนะ ซี สี่ ปึ๊บ ซี สี่ จะเป็นการที่เราเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้เป็นเทไลอ่า ทะเล ซี สี่ นะครับ ก็จะเป็นการที่เราเปลี่ยนพื้นที่ทั้งหมดให้เป็นทะเลทรายนะครับ ก็การโจมตีก็จะเป็นการที่เราเหมือนสร้างพายุทรายนะครับ แล้วก็โจมตีใส่ศัตรู มันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนเจ้าสภาพภูมิอากาศต่างๆนะครับ และถ้าเราใช้ ซี หนึ่ง นะครับ ก็ผิดอีกแล้ว ปึ๊บ พื้นที่ก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับ ถ้าเราออกจากพื้นที่ที่เราสร้างเอาไว้อะ พื้นที่ที่เราสร้างก็จะหายไปทันทีแล้วนะครับ ซึ่งเราก็ต้องสร้างใหม่นั่นเอง สำหรับคลิปนี้ผมจะรีวิวเจ้าคางูยะก่อนนะครับ ผมจะยังไม่รีวิวเจ้าอะไรนะ Kagoku Rabbit แล้วก็ อ่า Ash Bond Staff นะครับ เอาไว้ผมจะทำคลิปแยกเลยดีกว่า เพื่อที่มันจะได้เข้าใจง่ายๆ ผมไม่อยากให้เนื้อหาในคลิปมันเยอะเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะสับสน สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ และที่สำคัญก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย